อ่ะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่หลอง
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับมนุษย์ต่างดาว
ผมว่า
ไฟนี้
การการที่แกตั้งใจนะครับกับผม เป็นนักมวยนะครับ คนไม่เคยชกมวยแต่ก็เห็นในแบบนี้ความตั้งใจเขานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าโอเค
ครับ
ปากเริ่มเริ่มมาปาก <laughs> ก็ตบปากอยู่
ไม่ผมผมเห็นบางคนอะไรมา ก่อนหน้านี้มีมาดามงดราม่าว่าให้เกรียนดาวใช้หมัดอย่างเดียวในกติกาแบบว่า
ใช้ได้เหลืออะไรนะแต่จบไปแล้วครับเสียสมานหรือว่าผู้ใหญ่เชียร์เรียบร้อยแล้วเพราะว่าน้องเขาเคยชกมวยบางทีน้องเขาก็เป็นนักมวยเขาไม่รู้ก็มันจบไปแล้วล่ะ
อืม
แต่คนชกมวยคนไม่เป็นมวยมันแตกต่างกันครับ
อ๋อ ครับครับ
แล้วคนอายุสี่สิบกว่าไม่เคยออกกำลังกาย
ครับ
คุณบอกฮานี่แม่ ก็คือว่า คนเคยชกมวยแล้วคนอายุสี่สิบกว่าครับผมถามหน่อย
ครับ ครับ
คนเราอายุสี่สิบกว่านี่ไม่ออกกำลังกายเลยไม่เคยออกทำในงานจะเป็นยังไงใช่ไหมล่ะครับเราต้องเห็นใจเขา
ครับ ครับ ครับคนไม่เคยยกมวยเนี่ยขึ้นเวทีไปก็เหนื่อยแล้วเนาะ
ถึง ใช่ใช่ครับผมแล้วแล้วเราถามว่าคนที่ต่อยมวยจะชกสามสิบสี่สิบเที่ยวครับใช้แต่หมัดก็ได้เปรียบแล้วเหมือนผมเนี่ยไม่เป็นมวยมาผมคนอายุสี่สิบกว่ามาต่อยผมก็แค่นี้ก็ตายแล้ว
หมดแรงไปครึ่งนึงแล้ว ครับ
แค่ยืนปิดก็จบแล้ว
ใช่ยืนบังบล็อกให้เราออกนี่เราก็หมดแล้วเนาะ
ก็เหนื่อยแล้ว ครับผมแต่คือว่าความตั้งใจแล้วก็แฟนมวยอยากเห็นแก
ครับ
แกไม่หยุดสักวันนะครับเนี่ย เอาเล่นเย็บพื้นเย็บพื้นไปเย็บพื้นไปก่อน
ขยันมากนะครับนี่
มาเชียร์แกด้วยนะครับที่ร้านสุขใดไหนเล่านะครับที่สำเพ็งสองนะเปิดฟรี
ของ ของเสี่ยหมาน
มีมวยสิบคู่
ของเสี่ยสมานเนาะ
ครับมีมวยสิบคู่แล้วมีมวยจานแว่นครับผมที่มันดีดหูผมเมื่อกี้แหละลูกปากคานี่แม่
เออไอไอนี่นี่นี่
เวลาตีคู่แรกมาพอลองกันเร็ว
อ่าพ่อหลองก่อนมาพ่อหลองก่อนมาเร็วๆ
มาบอกดีๆมาดี
เอาไปแล้ว
ครับต่อยคู่แรกต่อยคู่แรก
ครับ
แล้วก็จะมีอาจารย์ชูธงแล้วจะมีไอ้อะไรนักมวยในค่ายผมอีกสองสามคนครับ
ครับ เด็กเด็กมวยสร้างเนาะต้นกล้ามวยไทยเนาะ
เด็กๆที่ที่ไม่เคยชกมวยครับ
ครับต้นต้นกล้ามวยไทยเนาะ
ตอนแรกก็ว่าจะเอาลูกไอ้แว่นแหละเพราะว่ามันมันมันต่อยใครมันก็แพ้ไอ้แฝดลูกไอ้แว่น พันโทพันเอกมัน มันใช้ไม่ได้มวยมันซักเบ้าเยอะครับผม
<laughs> มันทำไมไม่มีแรงเลยเนาะ
ซักมันเหมือนเหมือนไอ้การิม
<laughs>
มันเล่นแต่หัวกล้วยความลูกประคาน
อะไร
แม่งเห็นยกสามไม่ได้ครับผม เห็นยกสามกับยกสี่แม่งขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อนเลยไหม
โอ้โหมันใช้ไม่ได้พวกนี้ครับต้องมาหยุดชักเวลาจะชกครับผมฝากมาเชียร์แกด้วยครับเริ่มมีกล้ามนะครับ
ครับผม อ่ะโชว์กล้ามท้องหน่อย
เยี่ย
<laughs>
ฟังได้ครับ
เริ่มมีกล้ามท้องแล้วเอ้าอ้าวผมผมถามพี่นิดนึง
ข่าวว่าเสี่ยเกมก็จะไปนะ
เสี่ยเก้งไม่จะไปดูอ่ะ
ไปดูไปถอนมงคลด้วยเสี่ยเกมครับผมเออ
โอ้โห แต่ดูดูดูแล้วนะเสี่ยหมานด้วยจะจัดไม่ใหญ่แต่น่าจะใหญ่นะ
ก็ว่างทำไม ใหญ่ครับผมตอนนี้เห็นว่าสร้างเวทีเลย
อืม
สั่งเวทีมาพิเศษ
สั่งเวทีมา
และมีเข็มขัดด้วยนะครับเนี่ย
ครับครับผม
เข็มขัดเป็นสุขใดในเล่าด้วยครับ
อืมเข็มขัดในศึกไอ้วันศุกร์ใดในเล่าเลยใช่ไหม
ครับผมเสียสมานเลยโอ้โห
โอ้โหเสี่ยหมานนี่ลงทุนเข็มขัดนี่เข็มขัดเข็ม
ผมเยอะแน่นอนนะฝากมาให้กำลังใจด้วย ชมฟรีนะ
ครับเข็มขัดนี่หลายหมื่นเลยนะเห็นเสี่ยหมานบอก
หลายหมื่นครับสองสามหมื่นหมดเลย ขอหันมาเชียร์ผมหน่อยครับ
อ่ะขอกำลังใจมาเชียร์มนุษย์ต่างดาวหน่อย
ขอ
พูดดีๆพูดดีๆ
ขอ ขอให้กำลังใจมาเชียร์ผมหน่อยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะสู้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เดี๋ยวก็รู้ครับ